เป็ดอยู่นี่ครับ
มาเอาให้เชฟ
ใครทำเป็ดสีน้ำเงิน อันนี้คืออะไร
ผมทำเป็ดกับ ผมครับ
เป็ดยังดิบอยู่
โอเคครับ
ไปทำใหม่เลยครับ
โอเคครับ
วันนี้เปโรรับผิดชอบเรื่องโปรตีนคนเดียวเลย
นี่มาเป็ดมา
ผมเร่งไฟให้แล้วตรงนั้นอะ
ใส่กระทะ
ฝั่งทีมสีน้ำเงินกำลังจัดการให้เป็ดทุกชิ้นได้คุณภาพอย่างที่เชฟเอียนต้องการ
เสียกระทะเสียกระทะ
ขณะที่ทีมสีแดงก็เกิดปัญหาที่ตัวเป็ดเช่นเดียวกัน
เป็ดอยู่ไหน เป็ดพร้อมยัง พี่มาลีเป็ด พี่มาลีเอาเป็ดให้เชฟ
ดิบ สีแดงใครทำเป็ดครับ
มาลีค่ะ
มานี่ครับ คุณเห็นไหมครับว่าเนี่ยเป็ดมันยังดิบอยู่
ก็ช็อกนะ
ค่ะเชฟจะแก้ไขเลยค่ะ
ทั้งไม่สุกแล้วมันเย็นมาก เย็นแบบเหมือนเพิ่งเอาออกจากตู้เย็นอะ
เร่งเลยนะครับ
ค่ะเชฟ
ไม่อย่างนั้นคุณเสิร์ฟไม่ทันแน่
yes
โอเคไปพอ
สีน้ำเงิน
ครับเชฟ
เป็ดนี่เป็นยังไง เช็คกันไม่เป็นเหรอ เป็ดมันยังดิบอยู่เราเสิร์ฟไม่ได้ อันนี้ใครรับผิดชอบเป็ด อันนี้ใครรับผิดชอบเป็ด
ผมเชฟ
เริ่มไป
รู้สึกไม่ดีแต่รู้สึกแย่กว่าที่ลูกค้ากำลังรออยู่แล้ว
ตอนนั้นมันอาจจะตกใจแต่รู้สึกว่าอย่าเพิ่งสติหลุดกันอย่าเพิ่งลน
กี่นาที
One minute. One minute.
สีแดง เป็ดเนี่ย คุณชิมหรือเปล่า เกลืออยู่ที่ไหน เชฟมีเกลือให้เป็นกิโลกิโลเลย
Oh my god
นี่มาลีหลายรอบมาก
มาลี ออกไปเลย
ค่ะเชฟ
มันหลายครั้งมากเกินไปแล้วอะ
เหมือนเขาไม่เข้าใจการ cooking พี่มารีนะคะ อาจจะยังมีความไม่ชำนาญเรื่องการทำเนื้อ
ก็รู้สึกว่าพี่เขาพร้อมหรือเปล่ากับการแข่งขันนี้
ตอนนี้ก็ถึงคิวของทีมสีน้ำเงิน
เปียโรคุณได้ชิมหรือเปล่า
ก็ชิมรู้สึกว่าก็
มันจืดใช่ไหม
จืดครับ
คุณผิดครั้งที่3แล้วนะ ออกไป
เดี๋ยวจะทำไม
ออกไปเลย
ผมอยากช่วยเพื่อนอยากทำดีที่สุด
Get out!
โอ้โห เชฟเปโลออกไปอีกวิตกกังวลนะ
รู้สึกแย่เลย
กลายเป็นเหลือแค่6คนมันก็รวนนะ เราก็ต้องตั้งสติ
Haley Konya, H group.